โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ปวชหนึ่งทับหนึ่งแล้วก็ ปวชหนึ่งทับสองนะคะ อันนี้วิชาภาษาอังกฤษครูนวรัตน์นะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ whole family มันจะเกี่ยวข้องกับที่เราเรียนในคำศัพท์คำศัพท์เรื่องญาติพี่น้องต่างๆนะคะ ส่วนวันนี้นักเรียนจะมาทำกิจกรรม listening กับ speaking นะคะ กิจกรรมวันนี้จะชื่อว่าเป็นการถามนะคะ ways of asking your friend if they are well นะคะ ก็คือถามว่าพวกเขาสบายดีไหมนะคะ ในสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ ครูจะมีบทสนทนาให้นักเรียนอยู่ สี่ บทสนทนานะคะ คือบทสนทนา one two three แล้วก็ four โอเค เดี๋ยวนักเรียนไปดูบทสนทนากันดีกว่าค่ะ
One. Hi, how are you?
Good, thanks. How are you doing?
I'm very well, thank you.
Hi, how are you doing?
I'm doing well, thanks. Yourself?
I'm fine. Thank you.
How is it going?
Fine, thanks. What about you?
Very well, thank you.
Long time no see. How have you been?
I am very well, thank you. And you?
Not bad. Thank you.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำถามจาก สี่ บทสนทนาที่เราฟังมามีอะไรบ้างค่ะ
How are you? How is it going? How are you doing? How have you been?